เฮ็ด56อันได้เนาะ แม่นบ่
ลูกแม่ตัวนึงเขาเอาไว้ใส่
เด้
เรียบร้อยแล้ว
แม่อุตสา ของข้างบนเอาลงมาหมดแล้วบ่นี่ ทีละอย่าง
เออย่างกองให้แปลงโกยิง ว่ามันงามแห้งมันงามของกูหุ่น
เอาก็งาม ก็งามคือคนเฮ็ดว่าเนาะ
บ่แม่นปกติมันเฮ็ดมันสิตอบๆเป็นภูมิคือซุมไก่
อ่า
อร่อย74เนาะเอาก็เฮ็ดแบบนี้แหละเว้ย
การทำบายศรีสู่ขวัญ
ฮะ
มันอยู่เลย
มันอยู่เลยนะ
มันอยู่เลยเฮ็ดแต่ไก่ไปหายาก
มันอยู่บ้านเสียง
บ้านเจียงก็พอ
เนาะอย่าไปใกล้หลาย
ผู้ใดจะพรรษา3หรือ4
สี่แล้วเนาะ
นั่นที่บอกว่าซี่ซี่บอกว่า
เถียงกันอยู่ว่า3 3อยู่เลย
สามอยู่ปีนี้มันเข้าที่
เพราะว่าอันแม่รับป่วยผม มือเดียวกันกับปูบวชเนี่ยก็สิว่า มือนั้นได้อาจารย์ไปได้เบี้ยมา พูดไปได้เบี้ยที่ได้อันนี้มาพูดเอาไปเปลี่ยนเป็นเหล้าได้เหล้าได้เบี้ยบ่หู
เรา
ภาษาอาจารย์นะ
ฮะ
ภาษาอาจารย์
แม่
ไปเรางานบวชผู้นั่นแหละ
บัดนี้ก็เอามากินกับน้องชาย
เป็นคนเอาให้
กับแม่
จงเขาไปนี่เฮือนอีกแล้วล่ะ
พอกันเคยเถียงกันไกนางหาอยู่ว่า3 ปี3 ปีว่าเพราะว่าแม่เราป่วยได้3 ปี3 ปีอยู่เลย
มันเข้าพรรษาชีปีนี้
เขาเป็นเขาภาษาซีว่าซั่นเถอะ
เอาไว้ล้างตู้
เดี๋ยวไปเอาหนักโอ้ไปนี่มาก่อน
มาหาเห็ดไผ
อยู่มองหน้ากระจก
เอาแป้งโกลินมา
แต่ก็ลีนฮอนั่นมันอยู่ใส่
เขาเอามาขายคน
นี่ผู้ชายยังโคตรประหยัด
เออ เฮ็ดมีหยัง
เฮ็ดเฟิงโคม
แกเป็นเอามาขาย
เฮ็ดละงูหีเนาะเป็นขาวๆอยู่ของคนเด็กกีบ
แล้วว่ามันเสพยายสวย
มันแซ่บอยู่แล้วมันหัก เก็บใส่กันมันกระมูลที่ต่
โอ้ย
เก็บใส่ต่างหากว่า
เลยน้อยมันก็มูลนี่เนาะ
เอาแป้งโกลิน
แล้วก็พวกนั้นพวกนี้มันก็มูลเหมือนกัน นี่ก็ตายจะว่ามูลเด้อที่แบบ เพราะนั่นเพราะนี่มัน พระได้มันก็
เก็บไว้ที่ไหน
เอาไปตั้งไว้แล้วก็ถ่ายรูปไว้เด้อ ช่วงที่กันในขันก็ถ่ายรูปไว้อันนี้ก็ถ่ายรูปไว้ ตัวอย่าง
เอาหมดตัวต้น
ถ่ายทั้งหมดมันไม่ได้ มันแย่งแสง
ตุ่มแล้วเขาก็บ่ได้ลูกเสียเขาบ่มี
ให้กล้วยตุ่มเจ้าโคทุกที่ได้เกีย
อุ้ยทุกเอา ไอ้อีนางเอาไป
ให้ เสียบดอกบัวอีกเนี่ยโอ้ยบ่พอ
มันบ่ไป
อะไรอ่ะ
แต่ไก่กินเอา นี่เกลือนี่มันแก่หมด เกลือนั่นก็บ่เอิ้นเพิ่นเสือกิน ก็หาเอาไปน่ะเลยอีปลา มันดูพระไอ้ติดเขามา
เอาพวกพักเมื่อไรนะยาย
บ่
ให้มันอยู่ใส่
เอ๊ะ ไปใส่มาแล้วบ่เขา
โอ้ดอกบัวพับนั่นน่ะเด็กข้างหลังนั่นเด็ก
โอ้บ่ใส่ดอกบ่ใส่บ่ใส่บ่ใส่อาหาร อาหาร
จ้า
เอาลงไปเอา มันสวยแฮะหัน
อืมอืม
มันแน่นหนานั่นได้
บ้านเฮานะ
บ่มีอันใจหลวง
หน่วยใจจังเขาหูว่าเฮาอยู่ไกลจัง ก็มาแต่สังขา
ไปตั้งกับคุณนะว่าบอกข่าวมวยมีบอกป่ามีมาเอาดูแต่ว่า
เดี๋ยวจะไปเอาไปเก็บใส่เห็ดผุน บ่ขึ้นมือติดเดียวอย่างแม่